สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีสี่คู่ในรายการครับวันนี้ก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับถือว่าเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานกันด้วยนะครับ แป๊บเดี๋ยวคู่มวยกันก่อนครับยังอยู่ครบทุกคู่นะครับก็น้ำหนักมีปัญหาอยู่หนึ่งคู่เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้แล้วกัน คู่แรกประจำรายการครับบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนพบกับเจ้าเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่สองนี่เป็นเจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพบกับเจ้าสิงห์เพชรอปิยาฟาร์มครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับพบกับเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ส่วนคู่ที่สี่ครับรองอ่าคู่เอกประจำรายการครับราชเดชเทียนมวยไทยพบกับโปเยแอดถันป่าตองครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้นำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด คู่แรกประจำรายการครับบิ๊กบอสและนองมวยไทยหรือว่าสทเหี่ยวบางแสนพบกับเจ้าเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับฝ่ายแดงก็คือบิ๊กบอสครับและนองมวยไทยสิทธิ์สอนศิลป์สิทธิ์เอราวัณสทเหี่ยวบางแสนตัวเดียวกัน มวยละนองครับซ้อมอยู่ที่ละนองมวยไทยอายุ สิบแปด ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเชิงชกความเป็นมวยครับมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธดูหลากหลายครับกระดูกการผ่านมวยดีแล้วก็มีชนะคะแนนเจ้าเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่รังสิตแพ้เพชรเตชินบางแสนไฟขับที่ราชดำเนินชนะพีรพัฒน์สวงอมรที่ราชดำเนิน ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับนิพนธ์เล็กปอมงคลอินมวยบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ค่ายปอมงคลอินนะครับสิบแปดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับเป็นมวยเข่าทะลุดุดันครับต้นๆก็มีลูกหนักลูกแรงช่วงนี้ก็ฟอร์มสดมากหกไฟต์สะดุดแพ้แค่ไฟต์เดียวนะครับ แพ้ยอดเปรมชัยเกียรติประภาสที่อ้อมน้อยชนะยกสองแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สที่บุรีรัมย์ชนะยกสองแสนเอกสอราชภูมิครับที่อ่าราชดำเนินครับสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์บิ๊กบอสเนี่ยน่าจะมาจากศึกสายของเพชรยินดีนะวันนี้น่าจะมาเยือนนะครับเพราะว่าปกติต่อยที่รังสิตที่ราชดำเนินซะเป็นส่วนใหญ่ ก็ถือว่าต่อยในศึกในสายของเพชรยินดีอ่ะพวกเพชรเตชินพวกเพชรนาคาล่าสุดเนี่ยมาต่อยที่ศึกท่อน้ำไทยนะที่ราชดำเนิน เมื่อเช้าน้ำหนักสอบครับมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด นะครับตอนสอบชั่งจริงได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับน้ำหนักชั่งจริงเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก น้ำหนักสอบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ น้ำหนักหายไป ศูนย์จุดหก เลยนะครับ เรทราคาล่าสุดตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่บิ๊กบอสและนองมวยไทยเป็นต่อในราคา สิบเก้า คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่บิ๊กบอสครับเข่าในทะลุดุดันอยู่ที่เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินแต่น้ำหนักมาขาดนะครับเพราะว่าน้องเขาต่อยเนี่ยหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า เองนะเจ้าเพชรนิพนธ์ล่าสุดต่อยแค่หนึ่งร้อยสิบส่วนเจ้าบิ๊กบอสครับล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ก่อนหน้าก็ต่อยหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดน้ำหนักต่อยเวทจะใหญ่กว่าคู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบที่บิ๊กบอสและนองมวยไทยครับต้นๆเข้าก่อนเห็นตัวก่อนความเป็นมวยเชิงชกฝีมือดูดีกว่า คู่สองครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับเจ้าสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์พยัคฆ์ศักดิ์สตูลสทเชษฐ์ทุ่งว่ามวยสตูลซ้อมเกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตรซ้ายฝีมือครับฟอร์มสดมากประมาณสัก สามสี่ ปีคือหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะเจ้าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลถือว่าสดมากน้องเขาเนี่ยไม่ค่อยมีรายการต่อยนะนานๆชกทีแต่ว่าฟอร์มเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่เขาเรียกว่าฮอตเลยก็ว่าได้ครับ ชนะสั่งฟ้านอรวัตยิมที่ราชดำเนิน ชนะซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตที่ช่องเจ็ดชนะยกสามพลอยขาวสิทธิ์เจการที่ช่องเจ็ด สิบห้า กันยายนปีหกเจ็ดแล้วก็ขึ้นรายการไว้กับเจ้าเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่ช่องเจ็ดแล้วก็เป็นงูสวัสด์แจ้งถอนออกไปช่วงประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมา คู่ชกครับสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มสิงห์เพชรบอลุ่งโลดวอสังประภัยตัวเดียวเดียวกันครับสมัยก่อนก็อยู่ในศึกสายของเพชรยินดีนะครับตัวนี้มวยชุมพรซ้อมวอวังพรมนะครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นมวยขวาฝีมือจัดเลยตั้งรับจับทางกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยไม่ต้องพูดถึงดีมากต่อยชุดเดียวกับพวก แก่นอุบลแวววาวอ่ะสมัยก่อนหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ถือว่าเป็นระดับเบอร์ต้นๆเลยของเพชรยินดีครับ ชนะราชันสอสมนึกที่รังสิตแพ้แวววาวบอลมหาชัยที่ราชดำเนินแพ้ทันเทพสอจิตประเสริฐที่ราชดำเนินสิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาไฟล่าสุดก็ถือว่าแฟนมวยก็ถือว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะเสียความรู้สึกนิดนึงครับดูว่าเราก็นึกว่าดึงนะดึงยังไงก็ไม่รู้ดึงจนแพ้ไฟล่าสุดต่อยไม่ดีนะครับไฟล่าสุด คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับวันนี้มาเจอเจ้าบ้านโอ้โหฟอร์มสดมากความเป็นมวยฝีมือจัดจ้านซ้ายหนักซ้ายแรงครับอาจจะต่อยต่อยหยุดหยุดครับแต่ก็อยู่ในชุดเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงที่กำลังฮอตอ่ะคือเป็นมวยที่โอ้ถือว่าหลายปีแล้วนะยังไม่แพ้ใครตั้งแต่ปีหกสี่เนี่ยผมมองว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะเพราะว่านานๆมีรายการที คู่นี้เนี่ย น้ำหนักสอบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ครับพยัคฆ์เมื่อเช้าเนี่ยลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับส่วนเจ้า สิงห์เพชรเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยลด ไปปอนด์กับจุดหกน้ำหนักสอบ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหก นะครับถือว่าลดน้ำหนักในปอนด์กว่าเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันด้วยวันนี้มามาต่อยกลางวันเป็นไฟแรกล่าสุดต่อยที่ศึกพลังใหม่ก็ต่อยตอนเย็นนะครับวันนี้มาต่อยบ่ายสองโมงครึ่งอ่ะดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นยังไง คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์กระแสเรทราคาเปิดอยู่ที่เจ้าบ้านครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลประมาณสัก สามสอง คู่นี้ถือว่า เลทถือว่าถูกมากนะปกติพยัคฆ์เนี่ยต่อยกับใครเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหนึ่ง เลยนะคู่นี้ผมชอบที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับจะชนะสิงห์เพชรอปิยะฟาร์มครับ คู่สามครับรองคู่เอกครับคู่นี้โอ้โหถือว่าเอามาแก้มือล้างตากันนะครับ เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้พบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เกาะเต่าเนี่ยเคยแพ้มานะครับวันนั้นพลาดโดนนับแปด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้ต่อยกันกำลังมันเลยจังหวะเดินต่อยเพลินๆโดนเตะเข้าที่หน้านะครับวันนั้นก็ร่วงลงไปกรรมการนับแปด เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้เพชรสมนึกกอเกียมท่าไคมวยจากร้อยเอ็ดซ้อมเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเปิดเกมครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธมวยทรงมวยไม่ต้องพูดถึงแฟนมวยเนี่ยรู้กันเป็นอย่างดีครับเกาะเต่าถือว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แพ้เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ร้อยเอ็ดวันนั้นพลาดโดนนับแปด แล้วก็มาต่อยกับทีเดชช้างนครศรีที่สยามพารากอนครับวันนั้นต่อยสามยกชกโชว์ชนะน็อกยกสามทีเดชช้างนครศรีที่สุราษฎร์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนปีหกแปด ส่วนคู่ชกครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับวิษณุพลการมวยจากลำพูนซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบหกเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือสมัยก่อนเนี่ยบูดุดันเลยนะปปากยอผู้ทรงพลังช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าโตขึ้นมาก็พัฒนาขึ้นมาเล่นฝีมือความเป็นมวยดีแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ยังลุ่มลุ่มดอนๆนะผมมองว่ายังไม่เข้าที่เข้าทาง ชนะกอเต่ากระเป๋าลิงกี้ที่ร้อยเอ็ดแพ้นอกยกหนึ่งเด่นสิทธินายกธิรพงศ์ที่ช่องเจ็ดวันนั้นโดนเจ็บเจ็บหนักเลยแล้วก็มาชนะนอกยกสามรักเจ้าเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ราชดำเนินยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้ถ้าพูดถึงสภาพร่างกายโดยรวมนะฟอร์มหลังเนี่ยผมมองว่าเกาะเต่าร่างกายดีกว่าแต่น้ำหนักสอบเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักมีปัญหานะเกาะเต่าไฟไหนที่น้ำหนักมีปัญหาเนี่ยผมสังเกตหลายไฟแล้วส่วนมากเนี่ยจะแพ้ถ้าเป็นส่วนใหญ่เลย แล้วก็เต่าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักสอบครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก เกินไปสองปอนด์กับอีกจุดหก ลดจนเกือบเก้าโมงครับเมื่อเช้าเหยียบแล้วชั่งครั้งที่สองได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ครับยังติดอยู่อีกสองปอนด์สี่ เหยียบแล้วชั่งอีกหนึ่งครั้งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองยังติดอยู่ปอนด์กับอีกจุดสอง ครั้งสุดท้ายได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองครับลดไม่ลงครับคือปิดตาชั่งก่อนก็คุยตกลงกับทีมงานเขาตอนแรกเหมือนจะเสียค่าปรับค่าน้ำหนักแต่ว่าเหมือนทีมงานของเพชรมงคลเขาไม่เอา เหมือนไม่ยอมนะครับก็เลยมีการทำโทษวิ่ง สักสิบรอบนะครับก็วิ่งสักสิบรอบนี่แหละครับแต่ว่าเนื้อตัวดีมากเกาะเต่าไฟนี้แต่ว่าสภาพ เขาเรียกว่าหน้าตาเนี่ยดูดูเขาเรียกว่าซึมๆนิดนึงแต่ก็ไม่รู้นะพอชั่งน้ำหนักพอลดน้ำหนักดูซึมๆแทบจะทุกคนน่ะแต่พอขึ้นเวทีมาเนี่ยคนละคนเลยพระเอกเข้าสิงเลยก็มีช่วงนี้ร้อยเอ็ดน่าจะฝนตกนะน่าจะทำน้ำหนักคุมน้ำหนัก แต่ว่าน้ำหนักต่อยเนี่ยเกาะเต่าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะไฟนี้เนี่ยมาเกินเยอะนิดนึงครับโอ้น่าเสียดายมากผมชอบเกาะเต่ามาตลอดเลยนะ ให้ทัศนวิจารณ์เนี่ยก็ชอบเกาะเต่าเพราะว่าชอบลูกเดินลูกบูลูกขยันเตะต่อยรุนแรงวันนี้ผมกลัวเดินอัดเดินบทเพชรมงคลเข้าไปอ่ะต่อยเตะต่อยเตะต่อยเข้าไปต่อยเขาไม่ลงอ่ะผมกลัวเร่งแล้วจะหมดแรงเองอ่ะทีนี้เพชรมงคลก็อาศัยเหลี่ยมกินเหลี่ยมกินทรงอาศัยฝีมือวันนี้จะเบียดเข้าป้ายได้แบบง่ายดายอ่ะเพราะว่าเกาะเต่าเมื่อเช้าในลดน้ำหนักเนี่ยมีปัญหาตึงมากลดไม่ลงครับเกาะเต่าสภาพร่างกายไฟนี้ถือว่าน้ำหนักมีปัญหาครับเมื่อเช้าก็คู่นี้ เพชรมงคลเนี่ย มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับสบายสบายลดไป ศูนย์จุดสอง ราคาเลทเปิดอยู่ที่เกาะเต่าเป็นต่อในราคาเสมอถามว่าทำไมเลทถึงเปิดเกาะเต่าเกาะเต่าเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเลทเนี่ยเขาเขาน่าจะยังไม่ทราบหรือเปล่าว่าเกาะเต่าลดไม่ลงหรือว่าทางมวยทรงวัวเนี่ยเกาะเต่ามันลุ้นก่อน คู่นี้เกาะเต่าในต้นต้นลุ้นได้ผมชอบเกาะเต่านะตอนให้ทัศนวิจารณ์ก่อนชกแต่ไฟนี้ผมกลัวว่าแรงปลายเนี่ยเกาะเต่าเนี่ยจะเป็นยังไงถ้ากดไม่ลงเนี่ยผมมองว่าจะลำบากแต่ส่วนตัววันนี้ผมก็ยังเชียร์เกาะเต่านะ คือผมเชียร์เกาะเต่านะวันนี้ผมมองว่าต้นๆเนี่ยยังไงก็ต้องลุ้นเกาะเต่าก่อน เพชรมงคลตัวนี้ก็ประเภทฝีมือดีแหละแต่เพชรมงคลจะชนะได้เกาะเต่าต้องหมดแรงถ้าไม่หมดแรงวันนี้ผมมองว่าเกาะเต่าดีกว่าคู่นี้ผมยังชอบที่เกาะเต่าครับซื้อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับวันนี้ผมมองว่า กลับไปทุกวันนี้เนี่ยมวยลดน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีของบำรุงเยอะคือผมมองว่าฟื้นอ่ะวันนี้ฟื้นขึ้นมาได้ใหญ่แน่นอนชอบที่เกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับสามยกลุ้นก่อนกดไม่ลงค่อยว่ากันเกาะเต่าตัวนี้เป็นประเภทหลายก๊อกครับเหมือนจะหมดแรงในยกสี่ออกมาไล่เดินต่อยหมัดพลิกชนะได้ก็ยังมีเยอะครับไปที่เกาะเต่าครับวันนี้ผมมองว่าลุ้นก่อน จะชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มล้างตาได้เลทเสมอราคานี้ดูหน้าต่อ คู่สี่คู่เอกครับราชเดชเตียนมวยไทยพบกับโปเยแอสสันป่าตองคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ ราชเดชเทียนมวยไทยหรือว่าสอเพชรจำรัดครับมวยจากอุตรดิตถ์ซ้อมเทียนมวยไทยยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในมีลูกขวางพระเอกยกสี่ครับช่วงนี้สามยกไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ยกสี่เนี่ยพอเร่งเนี่ยฉายเป็นชุดเลยออกอาวุธทีเดียวก็ผ่านเลยยกสี่เนี่ยถือว่าขาดลอยแทบตลอดในช่วงนี้ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ครับชนะดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่ที่ราชดำเนิน แล้วก็ต่อยกับเจ้าวุฒิกรส่วนน้ำตาลคีรีวันนั้นเนี่ยต่อยกันที่บุรีรัมย์เหมือนจะโดนไล่ลงช่วงประมาณยกห้านะไม่ออกอาวุธกันนะครับกรรมการก็เลยไล่ลงทั้งคู่นะครับ ก็ส่วน ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดชกจังหวัดสุราษฎร์นะครับ แพ้คะแนนโจ้ปีใหม่เอราวัณครับยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา คู่ชกครับโปเยแอสสันป่าตองหรือว่าวอสันใต้มวยเชียงใหม่ซ้อมอยู่ที่วอสันใต้ที่เชียงใหม่ยี่สิบห้าปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดขวาฝีมือครับความเป็นมวยเชิงชก ไอ คิว สมองมวยเช่นกันแต่ว่าออกทรงประเภทเตะต่อยรุนแรงแพ้นอกยกหนึ่งมังกรบูมเซียนที่วันลุมพินีชนะพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ที่ราชดำเนิน ชนะสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ช่องเจ็ด สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา คู่นี้เนี่ยต่อยกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยไม่มีอะไรทั้งคู่เลยโอ้ประหยัดอาวุธด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าช่วงจังหวะเจ้าโปเยเนี่ยมาได้นับช่วงยกห้าวันนั้นก็ถือว่าหาตัวชนะอยู่ก็กรรมกรรมการก็ถือว่าชี้ตัวง่ายเลย น้ำหนักสอบเมื่อเช้าครับราชเดชตอนน้ำหนักสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ครับชั่งจริงหนึ่งร้อยยี่สิบสามลดไปหนึ่งปอนด์โปเยแอดสันป่าตองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ครับตอนสอบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ นะ คู่นี้ตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่ราชเดชเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้ผมมองว่าต้นๆเนี่ยราชเดชเนี่ยฝีมือความเป็นมวยเนี่ยดีมากนะแต่ว่าจะประหยัดอาวุธนิดนึงคือส่วนมากราชเดชเขาจะรอเร่ง สาม สี่ หลังๆเทียนมวยไทยเนี่ยเขาจะเขาจะออกอาวุธยกสามยกสี่ซะเป็นส่วนใหญ่ จะตีคู่กันเลยราชเดชกับพวกหยกคีรีเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นดาวรุ่งในค่ายเลยก็ว่าได้เป็นดาวในค่ายเลยนะคือต่อยดีอะ ฝีมือความเป็นมวยไม่ต้องพูดถึงอะสมัยก่อนเนี่ยพื้นๆราชเดชตัวนี้แต่ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าซ้ายจัดจ้านมากๆความเป็นมวยฝีมือเชิงชกโหผ่านแต่ตัวดีมาเท่านั้นเลยต่อยกับปานเทพอย่างเงี้ยเสมอปานเทพที่ช่องเจ็ดแล้วก็ไปชนะปานเทพที่ อ่าน่าจะต่างจังหวัดนะวันนั้นขาดลอยเลยต่อยพวกดีเซลเล็กอ่ะชนะดีเซลเล็กเพชรยินดีคาเดมี่อ่ะ คู่นี้เนี่ยผมชอบที่เจ้าราชเดชเทียนมวยไทยนะความเป็นมวยฝีมือตีนซ้ายจัดจ้านมีนอกมีในยกสี่เนี่ยจังหวะเดินเตะซ้ายเข้าไปขวางคือเชิงชกความเป็นมวยดูฉลาดกว่าโปเยตัวนี้ก็ประเภทหนักแรงทุกลูกแหละขยันออกขยันทำแต่ผมมองว่าทรงนี้ราชเดชไม่กลัวนะครับผมชอบที่เจ้าราชเดชเทียนมวยไทยนะครับจะชนะโปเยแอสสันป่าตอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมาแล้วผมชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านสามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบที่ราชเดชเทียนมวยไทยจะชนะโปเยแอดสันป่าตอง ราคาเสมอราคานี้ผมมองว่าเข้าได้ราชเดชช่วงนี้ทีเอ็นมวยไทยในช่องเจ็ดสีถือว่าแพ้ยากนะครับบรรยากาศสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ดีหน้าเสือเป็นรองในโอ้ถือว่าฝ่าหน้าเสือชนะมาหลายคนแล้วนะคู่นี้ชอบที่ราชเดชครับห้าดาววันนี้ไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับวันนี้ฝีมือความเป็นมวยเชิงชกตีนนอกนี่ถือว่าจัดจ้านพอกันต่างที่ซ้ายกับขวาพยัคฆ์ในซ้ายนะครับสิงห์เพชรในขวาช่วงหลังสิงห์เพชรประหยัดอาวุธเยอะไปหน่อยเหมือนจะดึงนี่แหละผมดูว่า สภาพร่างกายช่วงนี้นี่คนละเรื่องกันเลยพยัคฆ์ศักดิ์สตูลอาจจะหายไปนานจริงแต่ผมก็ยังมองว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีอ่ะ นานๆกลับมาต่อยทีแรงไม่มีหมดแล้วก็ฟอร์มสดด้วยออกไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเจ้าบ้านเป็นมวยชอบห้าดาวครับราคาถูกมากสามสองราคานี้ดูหน้าต่อปกติขึ้นมาต้องมีสองหนึ่งห้าสองนะพยัคฆ์ต่อยกับใครอ่ะคู่นี้ก็ชอบที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ สี่คู่ในรายการคู่แรกชอบพิกบอสและนองมวยไทยคู่สองชอบพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่สามชอบเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้คู่ที่สี่คู่เอกชอบที่ราชเดชเตียนมวยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันก่อนเป็นเท่านี้ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ